สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับผม วันนี้มาชมกับ รถยนต์ CX-30 นะครับ Mazda CX-30 ลูกค้ามาใส่เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ รุ่น X-Theme นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำสีพิเศษนะครับ ดำด้านล้วนเลย ลูกค้าชอบดุๆนะครับผม จัดไปดำด้าน รถดูหล่อดุขึ้นมาทันทีนะครับ กับตัวงานนะครับผม ดูครับเส้นสายนะครับ บึกบึนสวยงามทีเดียวนะครับ เส้นสายสวยบาดใจเลย ใส่ออกมาแล้วประมาณนี้นะครับผม สวยดีนะครับ ลงตัวเลย ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างจะเป็นลิ้นนะครับ สไตล์แบบเป็นลิ้นนะครับ สเกิร์ต ลิ้นสเกิร์ตนะครับ ชายประมาณนี้ครับ ยื่นออกมานะครับ สีดำด้านล้วนเหมือนกันนะครับ ลูกค้า อันนี้บอกว่าขอโทนแบบดุๆนะครับ ลูกค้าสั่งคุมโทนดุๆมา ออกมาประมาณนี้ ด้านหลังนะครับ เล่นมีเส้นสายมีครีบแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีปลายท่อนะครับสองข้างนะครับ มาในชุดเลยนะครับจะต่อกับปลายท่อนี้จะต่อกับท่อเดิมนะครับ ทำให้ดูแบบว่าท่อใหญ่รับกับสเกิร์ตมากขึ้นนะครับผม ด้านบนลูกค้าเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งออปชั่นเสริม สปอยเลอร์นะครับ สีดำเงานะครับตัวนี้ ท้ายดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ดูคมขึ้น ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ สปอยเลอร์ รวมๆออกมาแล้วมีเสน่ห์ประมาณนี้เลย สนใจเหมือนเดิมนะครับ จัดได้เลย สั่งมาเลย โทรได้เลย Line ก็ได้ Facebook ก็ได้ทุกช่องทาง ร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระราม2นะครับผม มาไม่ถูก search Google ได้เลย รับรองนะครับ จัดให้หล่อๆแบบนี้เลย วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ